พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันพุธที่ เจ็ด มิถุนายน สัปดาห์ที่ เก้า เทศกาลธรรมดา บทอ่านจากหนังสือโทบิตบทที่ สาม ข้อ หนึ่งถึงสิบเอ็ด และข้อ สิบหก ข้าพเจ้าเศร้าใจ ถอนใจ ร้องไห้ เริ่มอธิษฐานภาวนาคร่ำครวญว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเที่ยงธรรม พระราชกิจของพระองค์ล้วนชอบธรรมทั้งสิ้น วิถีทางของพระองค์แสดงพระกรุณาและความจริง พระองค์ทรงเป็นผู้พิพากษาโลก ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า บัดนี้โปรดทรงระลึกถึงข้าพเจ้า โปรดทอดพระเนตรมายังข้าพเจ้าเถิด ขออย่าทรงลงโทษข้าพเจ้าเพราะบาปของข้าพเจ้า หรือเพราะความผิดของข้าพเจ้าและของบรรพบุรุษ ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำบาปผิดต่อพระองค์ ละเมิดพระบัญชาของพระองค์ พระองค์จึงทรงปล่อยให้ข้าพเจ้าทั้งหลายถูกปล้น ถูกจับเป็นเชลยและถูกฆ่า กลายเป็นเรื่องเล่า เป็นที่หัวเราะเยาะ เป็นเรื่องชวนหัวของนานาชาติ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลายต้องกระจัดกระจายไปอาศัยอยู่ด้วย บัดนี้พระวินิจฉัยทั้งปวงของพระองค์ล้วนเป็นความจริง ทรงกระทำกับข้าพเจ้าทั้งหลายตามความผิดของข้าพเจ้าและบรรพบุรุษ เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายไม่ได้ปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ ไม่ดำเนินชีวิตในความจริงเฉพาะพระพักตร์ บัดนี้โปรดทรงทำกับข้าพเจ้าตามพระประสงค์ โปรดทรงบัญชาให้เอาชีวิตข้าพเจ้าไปเสีย ให้ข้าพเจ้าถูกนำออกไปจากพื้นแผ่นดินและกลายเป็นฝุ่นดิน ให้ข้าพเจ้าตายเสียดีกว่าที่จะมีชีวิต เพราะข้าพเจ้าต้องได้ยินคำสบประมาทโดยไร้มูลเหตุ ทำให้ข้าพเจ้าต้องเป็นทุกข์เศร้าใจอย่างสุดซึ้ง ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดทรงบัญชาให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์นี้ไปยังที่พำนักนิรันดร ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า โปรดอย่าทรงเมินพระพักตร์ไปจากข้าพเจ้าเลย โปรดให้ข้าพเจ้าตายเสียดีกว่าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ต้องทนความทุกข์ทรมานมากมาย และได้ยินคำสบประมาทตลอดชีวิต วันเดียวกันนั้น ซาราบุตรสาวของรากูเอล ผู้อาศัยอยู่ที่เมืองเอกบาทานาในแคว้นมีเดีย ก็ได้ยินคำสบประมาทจากหญิงรับใช้คนหนึ่งของบิดา นางเคยเข้าพิธีแต่งงานถึงเจ็ดครั้ง แต่สามีแต่ละคนก็ถูกอัสโมเดอัส ปีศาจร้ายฆ่าเสียก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์กันฉันสามีภรรยา หญิงรับใช้พูดกับนางว่า คุณนายนั่นเองเป็นผู้ฆ่าสามีของคุณนาย คุณนายมีสามีถึงเจ็ดคนแล้ว แต่ไม่มีความสุขกับสามีคนใดเลย คุณนายมาทุบตีพวกเราทำไม ถ้าสามีตายหมดแล้ว จงไปอยู่กับเขาเถิด อย่าให้พวกเราได้เห็นบุตรชายหรือบุตรหญิงของคุณนายเลย วันนั้นนางเป็นทุกข์ใจมาก ร้องไห้และขึ้นไปยังห้องของบิดาคิดจะแขวนคอตาย แต่แล้วนางก็คิดได้ว่า อย่าเลย มิฉะนั้นผู้คนจะมาสบประมาทบิดาของฉันอีก พูดว่า ท่านมีบุตรสาวที่ท่านรักมากเพียงคนเดียว บัดนี้นางก็มาแขวนคอตายเพราะเคราะห์ร้ายของนาง ฉันจะทำให้พ่อซึ่งแก่แล้วต้องตายด้วยความทุกข์ ฉันต้องไม่แขวนคอตายดีกว่า แต่จะวอนขอองค์พระผู้เป็นเจ้าให้ทรงอนุญาตให้ฉันตาย จะได้ไม่ต้องได้ยินคำสบประมาทอีกต่อไป เวลานั้น นางกางแขนออกหันไปทางหน้าต่างอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเมตตากรุณา ขอพระองค์ทรงได้รับการถวายพระพรเถิด ขอพระนามของพระองค์ได้รับการถวายพระพรตลอดนิรันดร ขอพระราชกิจทั้งปวงของพระองค์ถวายพระพรแด่พระองค์ตลอดไปเทอญ เวลาเดียวกันนั้น พระเจ้าผู้ทรงพระสิริรุ่งโรจน์ทรงฟังคำอธิษฐานของคนทั้งสอง พระองค์ทรงส่งราฟาเอลให้ไปรักษาทั้งสองคน บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่สิบสอง ข้อ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด เวลานั้น ชาวซาดูสีบางคนมาพบพระเยซูเจ้า คนเหล่านี้สอนว่าไม่มีการกลับคืนชีพ เขาทูลถามพระองค์ว่า พระอาจารย์ โมเสสเขียนสั่งไว้ว่า ถ้าพี่ชายตายทิ้งภรรยาไว้โดยไม่มีบุตร ก็ให้น้องชายของเขารับเอาหญิงนั้นมาเป็นภรรยา เพื่อจะได้สืบสกุลของพี่ชาย ยังมีพี่น้องอีกเจ็ดคน คนแรกมีภรรยาแล้วตายโดยไม่มีบุตร คนที่สองก็รับนางเป็นภรรยาแล้วตายไปโดยไม่มีบุตร คนที่สามก็เช่นเดียวกัน ทั้งเจ็ดคนไม่มีบุตรเลย ในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายไปด้วย เมื่อมนุษย์จะกลับคืนชีพในวันกลับคืนชีพ หญิงนั้นจะเป็นภรรยาของใคร เพราะทั้งเจ็ดคนต่างได้นางเป็นภรรยา พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า ท่านคิดผิดไปแล้วมิใช่หรือ ท่านไม่เข้าใจพระคัมภีร์และไม่รู้จักพระอานุภาพของพระเจ้า เมื่อผู้ตายจะกลับคืนชีพนั้น จะไม่มีการแต่งงานเป็นสามีภรรยากันอีก แต่เขาจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ ส่วนเรื่องผู้ตายกลับคืนชีพนั้น ท่านไม่ได้อ่านหนังสือของโมเสสตอนที่กล่าวถึงพุ่มไม้หรือว่า พระเจ้าตรัสกับเขาอย่างไร พระองค์ตรัสว่า เราคือพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ พระองค์มิใช่พระเจ้าของผู้ตาย แต่เป็นพระเจ้าของผู้เป็น ท่านคิดผิดไปมากทีเดียว
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ตัวบทวันนี้พูดถึงเรื่องการภาวนาของบุคคลสองคน คือการภาวนาของโตบิตและการภาวนาของนางซารา ผู้อธิบายพระคัมภีร์กล่าวว่าเป็นสองสิ่งที่สวยงามที่สุดในบรรดาสิ่งสวยงามทั้งหลายในหนังสือเล่มนี้ การภาวนาของโทบิตออกมาจากความเจ็บปวดในจิตใจ เป็นการภาวนาพร้อมกับน้ำตา เป็นการภาวนาของคนที่มีความท้อแท้ ซึ่งมองไม่เห็นทางออกในอนาคต การภาวนาคือการอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าในสภาพที่เป็นจริงของตนเองบางครั้งสภาพจิตใจของผู้ภาวนาก็มีความสุข ความยินดี บางครั้งผู้ภาวนาก็มีจิตใจที่เจ็บปวดรวดร้าว บางครั้งอยู่ในสภาพท้อแท้และสิ้นหวัง ในการภาวนาของโทบิตมีข้อน่าสังเกตอยู่สองประการ ประการแรกแม้ว่าชีวิตของเขามืดมน มองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แต่เขาก็ยังเชื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้ชอบธรรมมีเมตตากรุณาและซื่อสัตย์ ไม่สมควรที่พระองค์จะต้องถูกตำหนิแต่ประการใด ข้อสังเกตประการที่สองก็คือโทบิตวอนขอต่อพระเจ้าเพียงสิ่งเดียวที่ตนคิดว่ามีความเป็นไปได้ กล่าวคือขณะที่อยู่ในความเจ็บปวดและมืดมนนั้น เขาขอตาย ประกาศกเอลียาก็ทำเช่นเดียวกัน แต่พระเจ้าทรงไปไกลกว่านั้น ทรงประทานให้มากกว่าสิ่งที่มนุษย์ขอ พระเจ้าไม่ได้โปรดให้โทบิตตาย แต่โปรดให้เขามีชีวิต สำหรับพระเจ้าไม่มีสถานการณ์ใดปราศจากทางออก เดชบุญที่พระองค์ไม่ได้โปรดตามคำขอของเราทุกครั้ง ในขณะที่โทบิตภาวนาอยู่นั้นนางซาราก็ภาวนาด้วย จิตใจของเธออยู่ในสภาพท้อแท้เพราะถูกสบประมาท อนาคตของเธอมีแต่ความมืดมน แต่เธอก็เหมือนโทบิตไม่ตกอยู่ในสภาพสิ้นหวัง เธอวางตนอยู่เฉพาะพระพักตร์พระเจ้า อ้อนวอนพร้อมทั้งน้ำตา ขอพระองค์โปรดช่วยให้เธอเป็นอิสระจากสิ่งเลวร้ายทั้งปวง ที่เป็นเหมือนคำสาปสำหรับเธอ เธอแต่งงานถึงเจ็ดครั้ง สามีแต่ละคนตายในวันแต่งงานนั่นเอง ก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากัน ซาราไม่ได้ขอให้เธอตาย แต่ขอให้หลุดพ้นจากความวิบัติต่างๆ ชีวิตไม่ใช่จบอย่างดีเสมอไป มีบางครั้งดูเหมือนพระเจ้าทรงเงียบ แต่ในตัวบทนี้ทุกสิ่งลงเอยด้วยดี พระเจ้าทรงฟังคำภาวนาของโทบิตและซารา พระองค์ทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์ลงมาช่วยพวกเขา ส่วนในพระวรสารวันนี้กล่าวถึงพวกสะดูสี ซึ่งส่วนมากเป็นชนชั้นสมณะผู้มีอำนาจ มีมุมมองทางศาสนาแตกต่างจากพวกฟาริสีในสองประเด็นหลัก ประการแรกพวกเขาปฏิเสธคุณค่าทั้งหลายที่มีอยู่ในธรรมประเพณี ซึ่งตรงข้ามกับพวกฟาริสีที่ยึดติดกับธรรมประเพณีมาก พวกเขาถือว่ากฎหมายที่เป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้นมีผลบังคับ ประการที่สองพวกเขาปฏิเสธเรื่องการกลับคืนชีพของบรรดาผู้ตาย โดยอ้างตัวบทพระคัมภีร์มายืนยันตัวอย่างเช่น ปฐมกาลบทที่สามข้อสิบเก้าที่ว่า ท่านเป็นฝุ่นดินและจะกลับเป็นฝุ่นดินอีก และจากตัวบทพระวรสารวันนี้ พวกเขายังกล่าวในทำนองเย้ยหยันอีก ตามข้อสิบเก้าถึงยี่สิบสาม ที่ว่าหญิงนั้นจะเป็นภรรยาของใคร เพราะทั้งเจ็ดคนต่างได้นางเป็นภรรยา ส่วนพวกฟาริสีเชื่อเรื่องการกลับคืนชีพ พวกเขาก็อ้างตัวบทพระคัมภีร์มาสนับสนุนเช่นเดียวกัน เช่น เอเสเคียลบทที่สามสิบเจ็ดข้อแปด ข้าพเจ้ามองดูก็เห็นเส้นเอ็นอยู่เหนือกระดูก มีเนื้อขึ้นมาและหนังก็มาหุ้มไว้ แต่ยังไม่มีจิตในร่างเหล่านั้น และโยบบทที่สิบข้อสิบเอ็ด ข้าพเจ้ามองดูก็เห็นเส้นเอ็นอยู่เหนือกระดูก มีเนื้อขึ้นมาและหนังก็มาหุ้มไว้ แต่ยังไม่มีจิตในร่างเหล่านั้น พระเยซูเจ้าไม่ปล่อยให้พวกสะดูสีปิดประตูกักขังพระองค์ในการโต้เถียง แต่พระองค์ทรงทำลายกำแพงที่ห้อมล้อมพระองค์อยู่ด้วยการระเบิดจากภายใน การกลับคืนชีพก็ได้รับการยืนยันจากพระคัมภีร์ ดังนั้นการที่พวกสะดูสีปฏิเสธก็เท่ากับเป็นการทำผิด อย่างใหญ่หลวง แต่ณที่นี้ไม่ได้เป็นประเด็นที่ต้องอ้างตัวบทพระคัมภีร์ตอนใดตอนหนึ่ง สำหรับพระเยซูเจ้าต้องรับพระคัมภีร์ ในส่วนที่เป็นหัวใจที่ยืนยันว่า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของผู้เป็น ทรงเป็นพระเจ้าของชีวิต มิใช่พระเจ้าของความตาย และนี่ก็คือเหตุผลที่มีน้ำหนักสำหรับความเชื่อในการกลับคืนชีพ กล่าวคือพระเจ้าทรงซื่อสัตย์และทรงรักชีวิต และไม่ต้องคิดว่าพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ด้วยความอยากให้เขามีชีวิต แล้วก็ปล่อยให้ตายไปในที่สุด ถึงตรงนี้คำตอบของพระเยซูเจ้าเป็นคำตอบให้กับพวกสะดูสี แต่มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นคำตอบสำหรับพวกฟาริสีด้วย ที่มองการกลับคืนชีพเป็นเรื่องนอกรีต และมองในแง่วัตถุจนเกินไป เปิดโอกาสให้พวกสะดูสีเหน็บแนมเอาได้ พระเยซูเจ้าทรงประกาศว่าอย่ามองชีวิต ของผู้ที่กลับคืนชีพตามกรอบความคิดของโลกในปัจจุบัน แต่ให้มองว่าเป็นชีวิตที่แตกต่าง เมื่อผู้ตายจะกลับคืนชีพนั้น จะไม่มีการแต่งงานเป็นสามีภรรยากันอีก แต่เขาจะเป็นเหมือนทูตสวรรค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน